งานนี้ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะดีดี้กำลังพูดถึงมหกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียง นี่ถือเป็นรายการใหญ่ระดับอาเซียนเลยนะคะและพบว่ามีผู้คนต่างนำนกเขาเนี่ยมาร่วมกิจกรรมมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัวเลยทีเดียว ว่าแต่จะอยู่พิกัดไหนตามไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ทันทีที่ชักกรงนกขึ้นสู่เสาถือเป็นสัญญาณว่างานมหกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียงชิงแชมป์นานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นกเขาสันติสุขสันติภาพเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ปีนี้ค่ะกลุ่มผู้เลี้ยงนกเขาทั้งในจังหวัดสงขลา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงกรุงเทพมหานครชลบุรี และจากต่างประเทศก็มีด้วยอย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ต่างนำนกเขามาเข้าร่วมแข่งขันมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัวเลยแหละค่ะ ดูได้จากสนามนกเขาชวาเสียงนานาชาติหวังดีนะ นี่เป็นสนามแข่งในตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ก็เต็มไปด้วยเสาที่มีกรงนกชวา นี่แบบนี้เลยนะคะ ท่ามกลางเซียนนกนะคะ ที่ต่างพากันมาจับจองพื้นที่การดูการแข่งขันทั้ง หก ประเภท มีคณะกรรมการทั้งจากไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการเข้าร่วมตัดสินด้วยนะคะ คุณผู้ชมกรรมการเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ จะสวมเสื้อสีขาวๆนะคะ คุณผู้ชม นอกจากแข่งแล้ว ยังเปิดให้เซียนนกจากต่างประเทศ ได้ ลองไปฟังเสียงนกเขาในสนามด้วยนะ ลงไปถึงสนามเลยไปฟังเสียงนกเขาเนี่ย หากชอบเสียงตัวไหน ก็ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของนกได้โดยตรงเลยนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งราคาของนกเขานะคะ ที่ชนะเลิศแต่ละประเภทในรายการนี้นะคะ ก็จะอัพราคาค่าตัวที่สูงขึ้น ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาทเลยล่ะค่ะ ที่ผ่านมาคุณผู้ชม ราคานกเขาจะนะนี่นะคะทำสถิติสูงสุดอยู่ที่ราคาตัวละ สองล้านห้าแสนบาทเข้าไปแล้ว โอ้โห นี่ อัพราคาไม่ใช่เพียงแค่หลักแสนนะ พุ่งไปถึงหลักล้านก็มีเหมือนกันนะคะ ด้านนายอับดุลรอหมานเสนแอร์ ท่านนี้เลย เป็นประธานชมรมนกเขาชวาเสียงที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเนี่ย
นกที่เข้าประกวด
แล้วก็เป็นโต้โผใหญ่ในการจัดงานก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามหกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียงชิงแชมป์นานาชาติเนี่ยเป็นรายการใหญ่ระดับอาเซียนเลยนะคะ หลังจากนี้ค่ะเขาก็จะพัฒนารูปแบบการแข่งขันให้เป็นแบบเย่าเยือน ทั้งแข่งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วย อีกทั้งก็จะใช้นกเขาชวาเสียงเนี่ย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอำเภอจะนะนะ ให้เป็นศูนย์กลางการซื้อขายนกเขาชวาเสียงนะคะ และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับนกเขาทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงด้านการท่องเที่ยวด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมอลังการจริงๆนะ มหกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียงนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของพื้นที่ภาคใต้นะคะ ที่ทำให้งานนี้เนี่ยยิ่งใหญ่ระดับอาเซียนแล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมงานกันคึกคักเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ